สีม่วงเกลือ โอเค ห่วยเอ้ย โลที่30ครับ ยัง ไอสัตว์ โอ้โห เควย เจ้าเลยเชี่ยอะไรเนาะ โอเคครับ อยู่ไหนวะ20โลนะโมพุทธยะโซละเอาอีอลิวกิตาเมียบิอิไตไตโย เรียบร้อยครับ บทสวดญี่ปุ่นไม่ช่วยเชี่ยอะไรเลย คาถาเยอะเหลือเกินฮะ ควายเกลือเฮีย เดี๋ยวเลย โอเคเกลือนะฮะ เอาใหม่ โอ้โหเฮียเอ้ย ไม่ได้วะ เชี่ย <laughs> เชี่ยแม่งออกโลสุดท้ายได้เลย ชิบหาย เหี้ยเอ้ยกูเหลือจะเชื่อเลยว่ะ การันตีใน10โลแล้ว ยังไงก็ได้ มาดิ เฮีย ผมโลสู่ confirm โลอ่ะเฮียเอ้ย
Winner, winner, some bread dinner!
skin นี้ skin เดียวนะฮะที่จะมีไอ้เคียเนี่ย ผมซื้อแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวครั้งหน้าไม่มีแล้ว ขอบคุณมากครับที่รับชมลาไปก่อน สวัสดีจ้า ไลออตเอาไปหนึ่งนิ้วโป้ง